ทดสอบ ทดสอบเพื่อนๆได้ยินเสียงกันไหมครับ วันนี้ เอะอะไลฟ์เราก็ ได้ยินเสียงอยู่เนาะ เรามาลง Windows กันนะครับ เราสำรองไฟล์ใน เครื่องเก่าก็อยู่ในเครื่องนี้แหละ เรา เข้าไปสำรองไฟล์ด้วย ตัว hiren bootCD นะครับ ถ้าใคร เคยใช้เนี่ยจะรู้ว่ามันจะเป็น โปรแกรมที่ใส่ในแฟลชไดรฟ์เนี่ย แล้วก็สามารถเปิดกับคอมพิวเตอร์ที่มันไม่มี Windows ปฏิบัติการนะครับ สามารถ ที่จะทำให้ เราเข้าไปดูข้อมูล ข้างในเครื่องที่มันเจ๊งอยู่ตอนนี้ได้นะครับ ถ้าใครยังไม่เคยนะครับ เดี๋ยวจะทิ้งลิงก์ไว้ให้ดูนะครับ ก็สามารถดูใน YouTube ได้นะครับ หลายๆท่านก็นำมาแนะนำนะครับ วันนี้เราก็ถือโอกาสมา ลง Windows อันดับแรกเราเราก็ต้อง เดี๋ยวเราเปิดเครื่องก่อน เราก็มากด เอฟ สอง นะครับ ของ เอฟ สอง เนี่ย ของ Lenovo เนาะ เราก็จะเข้าไปที่ BIOS นะครับ เข้าไปที่ BIOS เข้าไปที่ BIOS แล้วก็มาที่ Boot มาที่ Boot นั้นก็จะเห็น เห็น ยู เอส บี นะครับ เห็นไหม เรามาเลือก ยู เอส บี นะครับ ถ้าสมมุติว่า ยู เอส บี มัน มันมาอยู่ข้างล่างของ Windows Boot Manager เนี่ย อันนี้เป็น เป็น Hard Disk นะครับ เป็นลูก Hard Disk เราก็กดมันขึ้นลงได้ด้วย เอฟ ห้า กับ เอฟ หก นะครับ ให้ ยู เอส บี มันมาอยู่ F อยู่ข้างบนของ Samsung นี่เห็นไหม สลับกัน หลังจากนั้นเราก็กดเซฟไปเลย ด้วย เอฟ สิบ Enter เข้าไปปึ๊บนะครับ มันก็จะ เครื่องมันก็จะไปอ่าน อ่านฮาร์ดดิสก์เอออ่าน ยู เอส บี นะครับ เพราะเราเอา Windows Patch เข้าไปอยู่ในแฟลชไดรฟ์แล้วนะครับ ถ้าหลายๆท่านเคยทำเนี่ย จะรู้ว่าเวลาเครื่องมันรันเนี่ย ถ้าไม่มีแฟลชไดรฟ์หรืออะไร มันจะไปรันที่ฮาร์ดดิสก์ อันนี้เราก็ให้มันรันที่แฟลชไดรฟ์นะครับ เครื่องมันก็จะอ่านแฟลชไดรฟ์ข้างในมันก็เราบรรจุบรรจุอะไร เราบรรจุไอ้ Windows เข้าไปแล้วนะครับ Windows ผมก็ใช้ Windows ที่อยู่ในของ Microsoft เลยนะครับ โหลดมาเป็นเวอร์ชัน ยี่สิบสี่ เอช นะครับ อ่าอะไรนะ สอง เอช อืมของ Windows สิบเอ็ด นะนะ เราก็มาเลือกภาษา language แล้วก็ time current language ก็ผมเลือกเป็น Kingdom หมดเลยนะ เป็น format แล้วก็คีย์บอร์ด เราก็เลือกเป็น keyboard input method เราก็เลือกเป็น ตอนนี้เลือกเป็น United Kingdom ก่อน หลังจากนั้นตัวนี้มันจะถามนะครับว่า ต้องการที่จะให้เราลง Windows ใหม่ หรือว่าจะซ่อมแซมนะครับ อันนี้เป็น Repair นะ เราก็จะใช้ install Windows สิบเอ็ด แล้วก็ I agree เข้าไป นานๆทีลงครั้งนะครับ แต่ก็ลงทีไรก็ต้องมาศึกษาดูกันตลอด ไม่ใช่ผู้มีความเชี่ยวชาญนะครับ ถ้าลงพลาดก็ลงใหม่นะ แต่ว่าสำคัญเลยก็คือการรู้ว่าฮาร์ดดิสก์เราเป็นลูกไหนนะครับ ที่จะลงไว้นะ เราก็กด accept เลยตอนนี้มันกำลังค้นหาดีดอยู่นะครับ ไดร์ของเรานะครับ ไดร์ของเรา ไดร์ของเราเฟซก่อนอืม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 เดเดเดเอาเกิดอะไรขึ้นอืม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  อืมอืมอืม อืมเจอปัญหาแล้วครับ เจอปัญหาแล้ว มันเห็นแค่ แฟลชไดรฟ์กับ อืมเกิดอะไรขึ้นเอ่ย เอาแล้ว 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 อืม มันมองไม่เห็น มันมองไม่เห็นฮาร์ดดิสก์ เอาแล้วสวยแล้วบาดนี้ อืม สวยแล้ว ใจเย็นใจเย็น ใจเย็นใจเย็น เดี๋ยวเราจะมาดู นี่ Windows เมื่อกี้นี้มัน เอ่อ เมื่อกี้นี้มันถาม มันเป็นตัวไหนเนาะ เป็นตัว อืม งงเหมือนกัน แต่ตัวนี้เนี่ย ถ้าเราจะลง Windows เพิ่มเข้าไปใน Windows เก่า เราจะใช้เป็นอัปเกรดนะ แต่อันนี้เราจะ คอมโพไมซ์ให้เป็น เฮ้ย <laughs> ตายแล้ว หาใดไม่เจอ พี่น้องเอ้ย บาทนี่ พี่น้องเอ้ย พี่น้องเอ้ย ไหนบาทนี่ อืม เดี๋ยวนะ เดี๋ยวนะ เดี๋ยวเข้าโหมดกัน เดี๋ยวเรามาถาม อันนี้ดูก่อนนะครับ อืม มันมองไม่เห็นฮาร์ดดิสก์ ทำไมเป็นเยี่ยงนั้นหนอ อืมอืมได้แล้ววะ เดี๋ยวเราต้องเอา Hiren Boot มาเอาออกก่อนนะ ว้าว เจองานฉัน เจอของใหญ่เข้าไปแล้ว นึกว่าจะง่ายๆไม่ใช่แล้ว สวยแล้วสวยแล้ว สวยแล้วสวยแล้ว เอา แฟลชไดรฟ์ตัวนี้ไปไหน แฟลชไดรฟ์แฟลชไดรฟ์ แฟลชไดรฟ์ Hiren ซีเราหายไปไหน อย่าบอกนะว่า ไม่ได้เอามานะ โอ้ตายแล้วลืม ลืม Hiren Boot อยู่ที่ทำงานนะเนี่ย ลืมถอดเอาแล้วเนี่ย โอ้ โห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  โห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  จะต้องได้กลับขึ้นไปเอา อืม สวยเลย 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 สวยเลยพี่น้องเอ้ย สวยเลยพี่น้องเอ้ย สวยเลย สวยเลย ลืมแฟลชไดรฟ์ ลืมแฟลชไดรฟ์อยู่ที่ทำงาน เราลืม hiren แต่ว่าเราลองใช้ เค เค ดี Tool Multi Tool ดู ไม่ขึ้นอีก ไม่ได้เลย ไม่ได้เลย เราต้องกลับไปเอา ต้องกลับไปเอา แฟลชไดรฟ์ที่ทำงานนะครับ ไม่น่า ไม่น่าเลย ไม่น่าเลย
เมืองนี้ที่ใครมาต้องจำ แผ่นดินแห่งพลัง ยานาคราชา ใครมาถึงต้องมีติดมือ